มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว
น้องมันเย็นนะลูก
หน้าตาน่าทานไหมคะ
สวัสดีครับ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกันครับ
โอเคไปเลย ดูใส่กางเกงขาสั้นข้างยาวข้าง ทางขึ้นเป็นไม้สานนะคะ เป็นแตะ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำตำลึงนะคะ อาหารตามสั่งก็มี
แม่เนื้อนี่
เดี๋ยวมันจะล้มตุ้มนะอ่ะขึ้นไปแล้วเดินไป เร็วๆ ไปแล้วนะ
รองเท้าหลุดอ่ะ
อะไรหลุด
รองเท้า
ไปค่ะ ตามน้องไปเลย เป็นร้านโล่งๆ ข้างทางสบายๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะคะ ก็เนี่ยค่ะทางขึ้นมาเป็นขวาแค่นะคะ มาดูก๋วยเตี๋ยวกันค่ะว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหน ไปดูกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ อันนี้ของเด็กนะคะ มีเหลือง มีเกี๊ยวด้วย ของตัวเล็กอะไรเอ่ย เส้นเล็ก จ้วงแล้ว อร่อยเลย
กินได้เลยค่ะ
ของย่าก็เส้นเล็ก เส้นเล็กลูกชิ้นนะคะ อร่อยไหมคะ มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว
น้องมันเย็นนะลูก
หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่
ฟัง
ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ แต่รสชาติดีมากค่ะ อันนี้สั่งเส้น เส้นเล็กไป
ยั่วต้มยำ
เส้นเล็กน้ำใสนะคะ หน้าตาน่าทานเลย มีเกี๊ยวด้วยนะคะ เกี๊ยวทอดแล้วก็ผักสดเป็นถั่วงอก
มันตกไปอันหนึ่งอย่างเดียว มันตกไปอันหนึ่งเนี่ยตกไปแล้วถึงแต้มได้แล้ว ตกไปแล้วเบาแล้วคิดเละแล้วสกปรกแล้วกินได้เลย เก่งเก่ง หมดแล้ว หมดแล้วเว้ย เอากินนี่ จะกิน จะกิน น้องเขาจะกินเนาะ เดี๋ยว เป็น ห่อนอยู่ปะ เห็นไหมกล้ากินปะล่ะ แค่นี้ อาจจะกินนะ
แมวครับ
เดี๋ยวก็ลืมนะ ห้ามลืมนะ ฮะให้ตากันยัง ให้ตาใครจะกิน
จะเดินเอง ความทุลักทุเลค่ะในการเดินลงมาจะเดินเองเหรอคะ อ๋อคุณจะเดินเองใช่ไหมคะ เอามาค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มาถึงจังเลย
มาเร็ว
มันเหมือนยอมมันจะเดินคนเดียวมันจะตกนะ
โอเค ค่ะตอนนี้เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะคะวุ่นวายมากค่ะมากับเด็กๆเนาะก็ราคาเท่าไหร่นะแม่ถ้วยละ
35
35 บาทค่ะก็ราคาไม่แพงนะคะก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาก็มีเกี๊ยวทอดเนาะก็ให้เด็กๆทานเด็กชอบเนี่ยค่ะก็ผักก็ตักเองตามต้องการนะคะโอเควันนี้เราก็เรียบร้อยค่ะอาหารเที่ยงของเราง่ายๆก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะคะ ยังไงแม่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้ถ้าใครผ่านทาง เส้นวังเหนือนะคะออกไปเชียงรายพะเยาได้นะคะถ้าใครผ่านทางนี้ก็สามารถมาแวะทานร้านนี้ได้นะคะหาได้ไม่ยากนะคะติดข้างทางนะคะโอเคยังไงคลิปนี้แม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย บาย